สวัสดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่นพันพาเข้าครัวอีกแล้ว สิพามาทำผัดผงกะหรี่หมู ซึ่งเป็นเมนูที่แม่นพันทำขายแล้ว ลูกค้าบอกว่าแซ่บหลาย ก่อนอื่นเฮาตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่หม้อหนึ่งทัพพีน้อย เอาพริกกระเทียมตำหรือบดลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมใหญ่แครอทและหมูลงไป หมูแม่นพันเอาร้อยกรัม หลังจากนั้นก็ผัดผัดผัดให้หมูสุกก่อน แล้วจึงตอกไข่ลงไป ผัดไปเรื่อยจนหมูสุกพุ่นละ หลังจากนั้นเตรียมไข่มาเลยหนึ่งฟอง ตอกไข่ลงไปเลย แล้วเกลี่ยเกลี่ยไข่ เฮาบ่ตีตีเด้ให้ไข่ อ่า เข้ากันเด้ทุกคน มันสิบ่งาม เฮาต้องแยกแยกไข่ เกลี่ยเกลี่ยไข่ให้จับตัวเป็นก้อนก่อน มันจะแยกตัวกันระหว่างไข่แดงและไข่ขาว เมื่อจับตัวกันเรียบร้อยแล้ว แม่พันธุ์ก็คะลนคะลนคะลน ไข่แดงกับไข่ขาวจะบ่ อ่า เป็นเนื้อเดียวกัน มันจะแยกจากกัน เฮ็ดให้สีสันอาหารของเฮางาม และเติมด้วยผงกะหรี่ลงไป อันนี้แม่พันธุ์กะเอาประมาณหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็เอาพริกเผาลงไปครึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลย หลังจากนั้นก็คะลนคะลนคะลน หลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็เติมน้ำลงไปก่อนเล็กน้อย หลังจากนั้นก็คะลนคะลนคะลน แล้วจึงใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมลงไป หลังจากนั้นก็คะลนคะลนคะลนให้ต้นหอมสุกเล็กน้อยหลังจากนั้นแม่พันธุ์ก็ใส่นมสดลงไป นมสดยี่ห้อใดก็ได้ หลังจากนั้นก็คะลนคะลนคะลนอีก แล้วจึงเตรียมปรุงได้เลย บัดทีนี้ ปรุงด้วยน้ำมันหอยหนึ่งทัพพีน้อย ตามมาด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนชา แป้งนัวหรือชูรสหนึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คะลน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  กะว่าเครื่องปรุงละลายหมดแล้วก็ปิดไฟแล้วซิมเบิ่งโอเคแซ่บแล้ว แม่นพันก็เทใส่จานที่มีข้าว เมนูนี้แม่นพันขายเป็นอาหารจานเดียว เพียงเท่านี้แม่นพันก็ได้ผัดผงกะหรี่หมูแซ่บๆแล้ว